เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นนานหรือยัง
ประมาณ10 กว่าปีที่แล้วครับ
10 กว่าปีตอนนั้นคุณยังอยู่เมืองไทยเนี่ยเนาะ
ใช่ครับ
อืมอ่ะ เรื่องราวเป็นยังไงฮะ
ผมขอย้อนไปประมาณสัก10 ปีนะพี่
อืม
คือผมเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยผมเนี่ยมีอาชีพขับรถรับจ้างครับ
อืมอืม
เป็นรถสามล้อเครื่องครับสกายแล็บ
อืม
พี่มดดำพอรู้จักไหมครับ
อืม
แน่
รู้จักสามล้อเครื่องรู้จักสิ
ครับ
หนองคายเพียบเลย
ใช่ครับ
เออ
ครับใช่ ส่วนผมเนี่ยจะมีครอบครัวครับแล้วก็จะมีลูกอยู่หนึ่งคนครับ
อืม
แล้วก็ผู้ชายอีกหนึ่งคนเป็นสองคนครับ
อืม
และภรรยาผมเนี่ยเป็น เปิดร้านขายของชำเล็กๆครับ อยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง
อืมอืม
อยู่ในตัวจังหวัดอุดรธานีครับ
ครับ
ค่ะ
ส่วนตัวผมเองเนี่ย จะมีคิวคือจะมีคิวกะกลางวัน2 อาทิตย์แล้วก็กะกลางคืน2 อาทิตย์ครับ
อ๋อมันจะขับเป็นกะ
เพื่ออะไร
อืม
เพื่อให้เป็นการเท่าเทียมกันซึ่งกันและกันครับ
อืมครับ
อ่าอ่าอ่า
ซึ่งผมจะมีคิวรถอยู่ที่บริษัทรถทัวร์แห่งหนึ่งของตัวจังหวัดอุดรก็คือบริษัท407ครับ
อื
ครับ
ม
มีอยู่มาวันหนึ่งเนี่ยในช่วงนั้นเนี่ย ผมเนี่ยได้เข้าวิ่งกะกลางคืนพอดีครับ
ค่ะ
ได้รับผู้โดยสารเนี่ยอยู่สองท่าน
อืม
นั่นคือคู่ผัวเมียภรรยาครับ
ก็คือคู่
ก็ได้พูดคุยครับก็ได้พูดคุยตกลง
อืม
ให้ผมเนี่ยไปส่งที่อำเภอไชยวานเป็นระยะทางประมาณสัก52 กิโลครับ
จากที่อำเภอตัวเมืองไป52
อืม
ถูกต้องครับใช่ครับ
กิโล อืม
แล้วอ่ะผมก็เลยตกลงราคากันครับช่วงนั้นก็ตกลงราคาอะไรกันเสร็จเนี่ยก็จะประมาณสัก4 ทุ่มกว่าครับ
ค่ะ
ต่อจากนั้นเนี่ย ตัวผมเองเนี่ยก็ได้ไปส่งผู้โดยสารนะพร้อมกับพูดคุยกันไปปกติถามสาระสุขดิบกันครับตามภาษาคนที่เป็นผู้ให้บริการ
อืม
อืม
ครับ ในช่วงคืนนั้นเองครับผมก็ยังโชคดีหน่อยนะ รู้สึกว่าท้องฟ้าเนี่ยมันมีแสงสว่าง
อืม
จากพระจันทร์หรืออีเกิ้งครับมันเลยทำให้ไม่ค่อยมืดเท่าไหร่ครับพอหลังจากที่ผมขับรถไปส่งผู้โดยสารท่านเนี้ยก็ขับไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับ ในเส้นทางอุดรไปชัยวานครับ แล้วพอก่อนจะถึงหมู่บ้านผู้โดยสารท่านเนี้ยครับ ประมาณสัก1 ถึง 2 กิโลได้ครับ รู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างครับ ลักษณะเนี่ยเหมือนกับคนครับยืนอยู่ใต้ต้นมะม่วง
อืม
ที่อยู่ข้างทางครับ ด้วยแสงไฟหน้ารถครับพร้อมกับแสงสว่างจากพระจันทร์เนี่ยพอผมขับรถไปใกล้ๆเนี่ย ปรากฏว่า มองเห็นได้ชัดด้วยตาเนื้อของตัวเองนะว่าเป็นผู้หญิงครับ
อืม
เห็นเป็นชัดๆเป็นผู้หญิงเลย
ยืนครับ ใช่ครับลักษณะผู้หญิงแน่นอนครับ
อืมอืมอืม
ยืนเอามือจับท้องอยู่ครับ
อืม
ทั้งสองข้าง
อืม
ผมเห็นได้เลยว่า พี่คนเนี้ย ใส่ชุดสีแดงครับ
ค่ะ
พอผมเนี่ยกำลังครับจะเอ่ยปากถามผู้โดยสารว่า พี่เห็นเหมือนกันกับผมหรือเปล่า แต่ยังไม่ทันได้ถามอะไรเลยสักคำครับ ผมหันกลับไปแค่มองดูที่กระจกอยู่ด้านหน้าครับ ของคนขับเนี่ย ก็ได้เห็นคู่ผัวเมียคู่เนี้ย อยู่ดีๆก็นั่งกอดกันครับ
เออ
พร้อมกับขยับค่อยๆมาใกล้ๆตัวผมกำลังขับรถอยู่
อืมอืม
อืม
ตัวผมเองเนี่ยเห็นแบบนี้เฮ้ย ไม่ถามดีกว่า แล้วผมเนี่ยก็ได้ไปส่งผู้โดยสารครับถึงที่บ้านด้วยความปลอดภัย แล้วก่อนที่ตัวผมเนี่ยจะเดินทางกลับเนี่ย ผมก็นึก สงสัยขึ้นมา เราเนี่ยอยากจะถามมากเลยว่าพี่ทั้งสองคนเนี่ย เห็นผู้หญิงใส่ชุดแดงที่ยืนอยู่ข้างทางไหม
อืม
ที่อยู่ใต้ต้นมะม่วงเนี่ยเหมือนกันกับผมหรือเปล่า
เห็นเหมือนเราไหม อืม
ใช่ครับ
อืม
พยายามครับพยายามจะ ดูแก ไม่น่าจะบอก แล้วทีนี้พี่เขาก็ตอบกลับมาว่า อยากรู้จริงๆเหรอ
อืม
แต่มันจะมีแค่เส้นทางเส้นทางเดียวนะที่จะเข้าไปในตัวจังหวัดถ้ากลัวก็นอนค้างกับพี่ก่อน
อืม
ครับ ตอนเช้าค่อยกลับก็ได้
อืม
เออ
แต่สำหรับตัวผมเองนะพี่ ผมไม่ตอบกลับไปทันทีเลยว่าโอ้ไม่เป็นไรครับพี่ ผมคงนอนไม่ได้หรอกผมว่ามีแต่ยกมือไหว้แล้วขอบคุณครับพี่ที่เป็นห่วงผม
ค่ะ
แสดงว่าเขาก็เจอเหมือนกันน่ะสิเขาก็เห็นเหมือนกันใช่ไหม
เพราะตัวผมเองเนี่ย ครับ
อืม
เพราะผมเนี่ยต้องมีคิวรถที่จะต้องวิ่งต่อ
อืม ครับ
อืม
เพื่อจะหาเงินให้มันได้เยอะที่สุดครับเพื่อจะไป
อืม
อืม
จุนเจือครอบครัวเพราะว่าผมก็มีภาระ ลูกอีก2 คนครับที่ต้องดูแล พี่เขาก็เลยบอกเอา งั้นเดี๋ยวพี่จะเล่าให้ฟัง แกก็เล่าให้ฟังว่าคือก่อนหน้าเนี้ย ประมาณสัก5 ถึง 6 เดือนเนี่ย มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งครับ โดนทำในสิ่งที่ไม่ดีไม่ร้ายกับน้องเนี่ย ก็ประมาณว่าน้องเขาโดนรุมโทรมครับ
อ๋อ
อืม
จนน้องเนี่ยถึงกับทั้งท้องครับ
โอ้
พอชาวบ้านเนี่ยรู้ข่าวครับอย่างว่าแล้วเนาะที่ จำพวกป้าข้างบ้านเพื่อน
อืม
อืม
ข้างบ้าน
อืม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 
ก็พูดปากต่อปากครับ จนทำให้น้องเนี่ยเกิดอาการเครียดครับเครียดมากจนทำให้น้องเนี่ยคิด
อ๋อ
ทำในสิ่งที่ทุกคนเนี่ยไม่อยากให้มันเกิด
อืม
น้องจบชีวิตตัวเองด้วยการแขวนคอตัวเองครับ
ใต้ต้นนั้น
ที่ใต้ต้นมะม่วงครับ
อืม
พอหลังจากที่พูดจบครับพี่คนเนี้ยทั้งสองท่านเนี้ยก็ทิ้งท้ายให้ผมกลับมาว่าขับรถดีๆนะเดินทางปลอดภัยแล้วกัน
อืม
ตัวผมเองเนี่ยก็ทำได้แต่ยกมือไหว้ครับพร้อมกับขอบคุณครับพี่ที่เป็นห่วงผม
ขอบคุณสำหรับเรื่องเล่าด้วย
ผมจะค่อยๆครับใช่ครับ
<chuckles> มันเหมือนรับรู้ก่อนจะเดินทางอ่ะ
เออ
ใช่ครับแล้วตัวผมเนี่ย ก็ตัดสินใจเดินทางกลับครับด้วยเส้นทางเดิม
อ่า อืม
เพราะว่ามันไม่มีเส้นทางอื่นแล้วครับ
ไม่มีตัวเลือกละ
ใช่ครับ พอขับรถมาเรื่อยๆนี่ครับ ขับมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆครับจนมาใกล้ถึงจุดที่เคยพบเจอน้องเนี่ย
อืม
ในความรู้สึกผมตอนนั้นนะผมรู้สึกได้ว่าผมเกิดอาการกลัว กลัวนิด
อืม
นิดนิดเอาแต่ด้วยความที่ผมเป็นเสาหลัก ของครอบครัวครับ
ค่ะ
ผมเนี่ยต้องผ่านมันไปให้ได้
อืม
ผมอ่ะพอขับรถไปถึง จุดที่น้องอยู่นี่ผมพยายามครับที่จะไม่มอง ที่ต้นมะม่วงต้นเนี้ย
อืม
อืม
ต้นที่เกิดเหตุเนี่ยครับ แต่ในหัวผมเนี่ยผมไม่รู้เลยว่าผมคิดอะไรอยู่
อืม
จึงทำให้ผมเนี่ย ต้องหันกลับไปมองอีกครั้ง
อืม
แล้วสิ่งที่ผมได้พบได้เจอครับ ก็ยังคงเห็นน้องครับที่ยืนอยู่ที่เดิมลักษณะเหมือนเดิมครับ
อืม
เหมือนกับตอนที่ผมขับรถผ่านมาครั้งแรก
อ่า ภาพเดิม
ผมเนี่ยครับผมก็ได้แต่ภาวนาครับคิดอยู่ในใจไปว่าอย่ามาปรากฏให้คนอื่นเขาเห็นนะเขาอ่ะจะพากันกลัวกันซะเปล่า
อืม
มันจะบาปเอานะ อันนี้ผมคิดในใจนะพี่ ผมเนี่ยก็เลยขอให้น้องเนี่ยไปสู่ภพภูมิที่ดีแล้วกัน
อืม
ขออโหสิกรรมให้ด้วย เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมเนี่ยจะทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้เองแล้วผมเนี่ยก็พูดกับ ตัวของผมเนี่ยในวันนี้ว่า ถ้าเป็นแบบนี้แล้วคงไม่ไหวแล้วครับผมขอกลับบ้านดีกว่าครับเพราะว่าประมาณสักตี
อืม
4เนี่ยผมต้องไปรับภรรยาครับเพื่อจะไปจ่ายตลาดเช้าเนี่ย
อืมอืม
ครับเพื่อจะมาแบ่งเป็น ทำการขายกันครับ แล้วผมเนี่ย ก็เอาเรื่องทั้งหมดเนี่ยครับ เล่าให้ภรรยาผมฟัง
อืม
แล้วภรรยาผมเนี่ย ก็พร้อมกันครับชวนกันครับไปทำบุญเพื่ออุทิศส่วนกุศลครับ ให้น้องหรือพี่ชุดแดงนี้ไปครับเรื่องพี่ชุดแดงก็ประมาณนี้ครับ
ใครที่ชื่นชอบความหลอนแล้วก็ติดใจแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้ช่อง YouTube ของพวกเราด้วยนะคะ
ใครที่กดแล้วนะครับ ขอให้ทุกคนรวยรวยไปเลย
รวยเพียง
กดตรงนี้นะ กดตรงนี้นะ กดด้วยนะครับ กด subscribe นะครับ กดติดตามด้วยนะครับ
อังคารคลุมโปง X.